ครับก็รับบทเป็นเฮียไทยครับ character ก็จะแนวแบบอบอุ่นอบอุ่น พูดน้อยพูดน้อย take care เก่ง ประมาณหนึ่ง
สวัสดีครับผมชื่อปันนะครับ
มองกลางลูกก็มองกลางมองกลาง
สวัสดีครับชื่อปันปันครับ ปัณณ์จิราธนาภัทรครับผมก็ในเรื่องรับบทเป็นเฮียแชมป์ครับ
เส้นเรื่องเราสองคนเป็นไงฮะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
อะไรนะครับ
เส้นเรื่องของเราเป็นยังไงสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ก็จะเริ่ม
คู่เราเนี่ยแหละ
ในเรื่องก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นเริ่มจากเป็นเพื่อนกันครับผมแล้วก็ ทำงานด้วยกันอยู่ไปด้วยกันแบบ take care กันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆครับ
พี่ยุ่น
พี่ยุ่นมามายังไงฮะในเรื่องนี้
เป็นเจ้าของบริษัทครับ ทุกคนก็จะเป็นเพื่อนเป็นพนักงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ
แล้วมันก็จะมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นตามตามบริษัท เราก็เป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์เหมือนกันครับที่เกิดขึ้นในบริษัท
คู่เรามันคือความสัมพันธ์ยังไง
ความ
เป็นแบบเพื่อน แล้วก็ มันเริ่มรู้สึกดี ไม่รู้ใครเริ่มรู้สึกดีก่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็แอบมีกินแซบกันนิดหน่อย
แซ่บกินแซ่บในออฟฟิศเหรอ
ก็ในบ้างนอกบ้างครับ
หลายที่เลย
เมนูอะไรครับที่มันแซ่บ จริงๆพอมาร่วมงานกันมันจะต้องปรับตัวกันยังไงบ้าง
ครับ
จริง
ก็เหมือนกับตั้งแต่แรกก็จะเริ่มเวิร์กช็อปเริ่มเข้าคู่กันเริ่มเอ่อใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ เอ่อค่อยๆพัฒนาแบบเคมีร่วมกันไปเรื่อยๆครับผมจนมันลงตัวขึ้นเรื่อยๆครับ
อายุ ice breaking ยังไงฮะกับน้อง
ๆอะไรนะ
ice breaking กันยังไงฮะสำหรับยุ่น
อ๋อจริงๆก็แรกๆมันก็อาจจะยากหน่อยเพราะเขาก็เป็นคนเกรงเราก็ต้องละลายพฤติกรรมเยอะหน่อยอะไรเงี้ยช่วยช่วยบอกช่วยสอนว่า อันนี้ทำอย่างนี้เออทำอย่างนี้อะไรเงี้ยก็เป็นพี่ก็เลยสอนน้องบ้างอะไรเงี้ยจะได้ไม่เกรงกันมาก
จริงๆต้องสอนในซีนไหนเป็นพิเศษไหมครับ
เออ
<laughs> ก็เป็นซีนแรกๆมากกว่าซีนแรกๆที่เขาซีนกันแบบคิวแรกๆอะไรเงี้ย
ใช่ฮะ
อาจจะแบบ เกรงหรือพูดไม่ถูกอะไรเงี้ยเป็นปกติครับของคนเริ่ม
อ่า
ใช่เพราะมันเป็นเรื่องแรกของผมครับก็เลยค่อนข้างใหม่ครับ
เล่นเรื่องแรก
อ่า
ต้องติวกันหนักไหมฮะ
ก็เวิร์กช็อปหลายครั้งอยู่
ใช่
แล้วก็คิวแรกๆก็อาจจะ เกร็งๆกันบ้างแต่หลังๆก็เริ่มชิลเลย
จริงๆเรากังวลกับซีนไหนมากบ้าง
กังวลซีนไหนผมอ่ะจะกังวลกับ เอ็น ซี มากครับเพราะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยครับแล้วก็ ต้องมาถอดเสื้อเล่นแบบฉากแบบ อืมอะไรแบบนั้นการต่อหน้าคนเยอะๆก็เขินมากครับ
ซึ่งเราสบายใจมากเพราะเราเราได้รุ่นพี่ในวงการซีรีส์วายในเรื่อง เอ็น ซี
เออ
มาติวให้เราเอง
ใช่ครับ
ขนาดนั้นเลย
เออพี่เออพี่อวยขนาดนี้แล้ว ปันรู้สึกไงบ้างพี่ยุ่นก็ช่วยยังไงบ้างกับ เอ็น ซี
ใช่ก็พี่ยุ่นเขาก็ช่วยเยอะครับแต่ว่าใดๆก็คือเราก็เป็นนักแสดงอะเนอะมันก็คือหน้าที่แล้วเราก็ ทำตามหน้าที่ไปครับผมแล้วก็ก็ เออใช่ครับมันเป็นงานนะครับ
เขาแนะนำยังไงบ้างคะแนะนำยังไงบ้าง
ยุ่นยุ่น เออ
แนะนำยังไงก็ อันนี้เอ่อบอกไงดี
นะครับก็จะถามว่าเออ ซีนนี้ควรแสดงความรู้สึกยังไงหรือว่าควรพูดประมาณไหน
อ่าใช่ใช่ใช่ฮะใช่
เหมือนเราใช้น้ำเสียงไม่ถูกเนาะเวลาเล่นจริงๆมัน
ใช่ครับ
มันจะมีแบบคำพูดหรือน้ำเสียงที่เราควรใช้ที่มันถูกต้องอะไรเงี้ย
อ่ะอย่างพี่ยุ่นให้ความสบายใจหรือแนะนำน้องในเรื่อง เอ็น ซี ยังไงบ้างเพราะมันต้องเข้ากันสองคน
ปล่อยตัวปล่อยใจไปเลยครับเดี๋ยวมันก็เสร็จ
ปล่อยเจาะ
ปล่อยปล่อยจอย
ปล่อยจอยไปเลย
ชอบ
ถ้าเก่งเดี๋ยวมันนานคนอื่นรออะไรเงี้ยปล่อยไปตามเลยถ้าเขาไม่โอเค
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เดี๋ยวเขาก็ให้ถ่ายใหม่เองอะไรเงี้ย
แต่อย่างอย่าง
เอ่อ
เอ็น ซี เรื่องนี้มันแตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงยุ่น
ผู้กำกับเขาขยี้เยอะ
อ่าอ่า
อ่า
ก็
มันขยี้ก่อนเรื่องที่แล้วที่เราเคยผ่านมาอีกเหรอ
ยี่ขยี้กว่า
อ่า
อันนี้มันขั้น advance กว่าอีกเหรอ
advance กว่านิดหน่อยครับผมนิดหน่อย
เออ
อ่าอ่า
ก็
จริงๆมันมันมันต้องปรับตัวไงกับยุ่นอ่ะ
เออมันมันก็
ทั้งที่เราก็เคยผ่านประสบการณ์ไปแล้วแล้วมันต้องมาอันนี้
เออ
ไม่ปรับตัวแต่อาจจะเป็นอีกขั้นหนึ่ง
เรา
มากกว่า
เราต้อง upskill เลยเหรอ
up skill up <laughs> skill อยู่
ไอ้เรื่องที่แล้วก็ skill สูงอยู่แล้วนะ
skill สูงอันนี้สูงกว่า
จริงเหรอ
เออ
เมื่อกี้บอกคู่เมื่อกี้บอกเขาจะเน้นความสวย
ใช่
ฉากที่เขาเรียกนะ ฉากที่มันดูแบบไม่ใช่มีในชีวิตจริงอ่ะ
ใช่มันแบบคู่มันจะไปถ่ายในกระต๊อบ
เออ เออ
ของผมก็ส่วนใหญ่จะเป็น เป็นบ้าน บ้านผมในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าครับ
อืมแต่ด้วยความที่น้องเก่งเราจะต้องทำให้น้องผ่อนคลายยังไงบ้างเพื่อรู้สึกว่าให้มัน flow ผ่านกับฉากไป
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่ต้องเกรงหรอกอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันถ้าเกรงไปมันก็จะ ดูแปลก
อ่า
ปล่อยสบายๆอะไรเงี้ยถ้าเราไม่เก่งเขาก็จะไม่เก่งด้วย มากกว่า
เออ เขาให้อินพไว้มา
นิดหน่อยครับส่วนใหญ่ก็ตามบทครับมีพอไว้บ้างนิดหน่อย
อืมแสดงว่ายุ่นก็สัมผัสได้ได้ว่าบางฉากบางอันน้องเก่งบางอันน้องดูแบบว่ากังวล
ใช่ส่วนใหญ่เป็นคิวแรกๆมากกว่า
อ่ะอย่างอันอันไหนที่พอเล่นไปเรื่อยๆมันเริ่ม flow เริ่มรู้สึกแบบว่าโอเค
คือด้วยเรื่องเนี้ยครับมันมันจะค่อนข้างมี เอ็น ซี เยอะครับ จน เรื่องเนี้ยโดยที่เรื่องเนี้ยเป็น เอ็น ซี เยอะเราก็เลยเหมือนกับ กระทำแบบเดิมๆค่อนข้างบ่อยครับมันก็เลยเริ่มชินขึ้นเรื่อยๆครับผมหลังๆก็จะหายเกร็งไปเองครับ
ใช้เวลานานไหมกว่าจะรู้สึกว่าอ่ะโอเคเราอินใน character ตัวละครแล้วไม่เป็นตัวเองแล้วเลิกเขินแล้ว
ก็ อาจจะซัก เอ็น ซี แบบซีนที่สองสามขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ ครับผม
หลังจากนี้ก็คือ flow เลย
โฟลว์เลยฮะปล่อยตัวปล่อยใจเต็มที่เลย
เออ เออ เออนอกนอกนอกจากเรื่อง เอ็น ซี ที่เรากังวลแล้วมีมีเรื่องอื่นอีกในเรื่องนี้ที่แบบเรากังวลเอ้ยมันยากสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย
ดราม่า
ยากครับ เอ่มจริงๆในเรื่องเนี้ยค่อนข้างที่จะสนุกนะครับเพราะว่าทุกคนมันเป็นกันเองมากครับถ่ายกันแบบบรรยากาศครอบครัวมากๆแล้วก็ทุกคนก็น่ารักกันหมดก็ถ้ายากก็จะเป็น เรื่องจัดสรรเวลาครับเพราะว่าผมก็จะทำสจ๊วตเป็นงานนอกด้วยครับผม
อ่า
ของ แอร์ เอ็ก ก็จะแบบสลับคิวบินกับถ่ายก็จะ
ไม่ตรงกัน
ค่อนข้างเหนื่อย <laughs> ก็สลับกัน
เออแต่ในเรื่องของตัวละครเรื่องของบทอะไรเงี้ยไม่หนักกับ เอ็น ซี อย่างเดียวเลยสำหรับเรา
ใช่ฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ซีนก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นเพื่อนกัน เอ่อไม่ spoil ดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปดูกันเอง
เออ
<laughs> ครับ
ยุ่นเรามีอะไรที่ยากไหมสำหรับเราในเรื่องนี้
เอาเป็นการเคาะสนิม
ต้องขอสนิท
เพราะว่าไม่ได้เล่นมานานแล้วอะเราก็ผมผมก็ รู้สึกแปลกใหม่อะแบบเวลามาเข้ากองเนี่ยก็เป็นความรู้สึกเออตื่นเต้นดีอะไรแต่เราก็ยังชอบตรงนี้อยู่แล้วมันก็ไม่ได้พอเล่นไปสักพักหนึ่งมันก็หายเกร็งไปเอง
อย่างในเรื่องบทสรุปของคู่เราจะเป็นยังไงครับ
บทสรุป
ความสัมพันธ์ความสัมพันธ์
บอกได้เลยเหรอ
อ่ะ
ไหนลอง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  spoil
ไม่พี่ถ้าบอกก็ไม่สนุกสิครับก็ต้องเก็บไว้ดู
โปรโมท
แต่ก็มีรอยยิ้มแน่นอน
ของจริง
อ่าไม่งั้นพี่ถามแล้วเพื่อนมันจะรักกันได้ไหม
นะใครๆก็รักเพื่อน
แล้วเพื่อนรักเพื่อนไหมล่ะ อ่ะให้ฝากคู่เราเราก็ฝากช่องทางการติดตาม
ก็ฝากด้วยนะครับเอ่อคู่เฮียไทยเฮียแชมป์ครับผมจากเรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กครับก็จะ on air เร็วๆนี้ครับวันที่ ยี่สิบ เมษายนทางช่อง
เก้ากดสามสิบครับผม
อ่า
อ่า